สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวในเรื่องของมือถือนะครับที่ผมได้ไปใช้มาในระยะเวลา 1 เดือนนะครับแล้วก็เป็นมือถือที่กระแสมาแรงในช่วงนี้นะครับก็คือ Samsung Galaxy S25 Ultra ครับผมซึ่งผมรับเครื่องนะครับตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์แล้วนะครับตลอดเวลา 1 เดือนที่ผมได้ไปใช้งานมานะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของจุดเด่น แล้วก็เป็นข้อพิจารณาของมือถือเครื่องนี้นะครับผมสำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับก็คือซื้อในช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับก็จะได้โปรอัปเกรดความจุนะครับ 2 เท่าก็คือจาก 12256 เป็น 12512 สำหรับเรื่องของรีวิวมือถือนะครับผมก็จะพูดคร่าวๆนะครับผมก็คือมือถือเครื่องนี้เป็นหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วนะครับเป็น Dynamic LTPO AMOLED นะครับขนาด 2.5K อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ข้างหน้าข้างหลังนะครับเป็นกระจก Gorilla Armor 2 ขอบข้างเป็นไทเทเนียม ส่วนเรื่องของ CPU จะใช้เป็น Snapdragon 8 Elite ส่วนกล้องก็จะมีทั้งหมดทั้งข้างหลังนะครับมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วก็กล้องหน้า1นะครับครับสำหรับพูดถึงเรื่องจุดเด่นแล้วกันครับเรื่องแรกก็คือ 1 หน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ 6.9 นิ้ว โดยส่วนใหญ่มือถือทั่วไปก็จะ 6.7 นิ้ว 6.6 นิ้วอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือใหญ่ขึ้นมานะครับเป็น 6.9 นิ้วเลย แล้วก็หน้าจอมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับปากกา S Pen มีความสะดวกสบายครับผมก็คือหยิบมาแล้วก็สามารถเขียนได้เลยนะครับ แต่ว่าใครที่ใช้ S24 S23 อยู่แล้วนะครับ ก็จะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาก็มีปากกาเหมือนกัน แต่สำหรับของผมก็คือเพิ่งย้ายมาฝั่ง Samsung เลย ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบใหม่ดีนะครับผม โอเคครับสำหรับข้อต่อไปก็จะเป็น AI นะครับผมสำหรับมือถือเครื่องนี้ก็จะใช้ AI ในการประมวลผลนะครับตัวนี้จะใช้เป็น Android 15 แล้วก็ครอบทับด้วย One UI 7 นะครับผมก็จะมี AI ในการประมวลผลนะครับผมอย่างเช่นอย่างแรกก็คือผมใช้ AI นะครับในการลบรูปภาพของมือนะครับ ใช้มือในการปิดหน้า แล้วจากนั้นก็ใช้อันนี้ครับสเก็ตลบแล้วก็ลบรูปมือออกนะครับจะเห็นหน้าที่ไม่มีมือปิดทับนะครับ ก็รอมัน generate แป๊บหนึ่งปึ๊บจะประมาณนี้ครับผม แล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะสามารถเป็น AI Sketch ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีรูปรูปหนึ่งครับอย่างนี้ เราก็สมมติว่าเราจะเติมสิ่งของลงไปหรือว่าสิ่งมีชีวิตลงไปอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นในรูปนี้ผมก็จะเติมเป็นรูปแมวลงไปนะครับ ก็มีวาดตาวาดปาก แล้วก็วาดตัว อันนี้ดูไปก็อาจจะไม่ใช่แมวนะครับผม แต่ว่าเราก็เติมหนวดเข้าไปด้วยทำให้ AI เขาคิดว่าเราจะวาดรูปแมวนะครับผม เสร็จแล้วก็ generate ลองดูครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะได้รูปแมวนะครับ ซึ่งถ้าเราปัดไปด้านขวาอีกรอบหนึ่งมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเอารูปแมวที่เป็นแบบแมวแบบอื่นไหม ส่วน AI อันที่ 2 ก็คือพูดถึงเรื่องของ Gemini ครับผม Gemini ก็คล้ายๆกับ ChatGPT นะครับผม เราก็จะสามารถ สอบถามอะไรต่างๆได้ มี Gemini Live ด้วยนะครับผม ก็คือสามารถสอบถามเขาได้ตรง หรือว่าเวลาที่แบบเราเหงาไม่มีอะไรคุยด้วยก็คุยกับ Gemini ได้ครับผม ในการเรียกเขาขึ้นมาก็จะกดปุ่มตรง power นะครับผมกดค้างไว้นะครับผมจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราไปตั้งค่าที่ Google แล้วก็ให้เราพูดคำว่า Hey Google ตรงนี้ครับเขาจะเด้งขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมจะพูดนะครับผม Hey Google เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ซึ่งอันแรกก็คือถ้าเราจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับในเครื่อง หรือว่าให้เขาเปิดแอปให้ก็สามารถเรียกได้ แต่ว่าข้างขวานะครับ มันจะเป็น Gemini Live ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็คือสามารถพูดกับเขาได้เลยนะครับ ว่าเราจะพูดอะไร อย่างเช่นถ้าเราจะถามเขาว่า สวัสดี Google
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
วันนี้ที่วังแสนมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดออกแล้ว มันก็จะสรุปว่าที่เราพูดกับเขาอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผม จุดเด่นข้อต่อไปครับผม กล้องมี 4 ตัว มี Ultra Wide มี Wide แล้วก็มี Tele แล้วก็ Super Tele ครับผม กล้องเยอะ ซูมได้เยอะครับผม ซูมได้ 1 2 3 5 10 เท่า 30 เท่า 100 เท่า สามารถถ่ายรูปดวงจันทร์ได้ เห็นชัดเลยนะครับ ก็จะซูมเข้าไป ซูม แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะครับ อยากให้ซูมที่ ระยะ 30 เท่า มันจะทำให้ ดวงจันทร์เห็นเด่น แต่ถ้าซูมเข้าไปถึง100เท่า มันจะทำให้ภาพมันมีความแตกเยอะขึ้นประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อยมา edit รูปในมือถืออีกทีหนึ่งและอย่างต่อมาอย่างเช่นผมไปถ่ายตรงหอโหวตครับผม เราก็จะซูมหอโหวตเข้าไปนะครับ ก็จะมองเห็น ถ้าอยู่ในระยะ 30 เท่า ก็จะรู้สึกว่าภาพมันมีความ ชัดเจนอยู่นะครับ ถ้าจะถ่ายระยะ tele จริงๆ ก็อยากให้แบบมีขาตั้งกล้องด้วยนะครับผม นี่แต่ถ้าซูมระยะ100ภาพก็จะมีความมัวนะครับ มีความแตกเยอะขึ้นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการรับสัญญาณเครือข่ายครับ ตัวนี้จะใช้ Wi-Fi 7 เลยนะครับ ผมไป test มา อย่าง test มา เห็นสูงสุดที่เคยจับได้ก็คือ 1056/570 ซึ่งถือว่าจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีนะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi 7 แล้วก็ในส่วนของที่ไป test มาของ 5G เห็นสูงสุดเนี่ยผมวัดได้ อยู่ที่ 250 เมกะบิต per sec เลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของสายชาร์จ สายชาร์จตัวนี้จะให้เป็น C to C แล้วถือว่าสะดวกมากครับ เวลาที่เราเสียบกับหัวชาร์จโดยตรงเราก็จะสะดวกพูดถึง เรื่องของ จุดเด่นไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง ข้อพิจารณาอีกทีหนึ่งของ มือถือเครื่องนี้ครับผมสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็คือผมจะพูดถึงเรื่องของหน้าจอเลย เราได้มือถือมานะครับ ตั้งแต่โรงงานไม่มีการติดฟิล์มมาให้นะครับ ได้เครื่องมาปุ๊บไม่มีฟิล์มมาให้เลย เราจะต้องติดฟิล์มกระจกเลย นะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้หน้าจอเราเป็นรอยนะครับผม อันนี้ก็อยากให้อย่างน้อยๆก็ให้แบบฟิล์มใส ติดมาจากโรงงานนะครับ เวลาที่เราจะไปเปลี่ยนเราค่อยลอกออกแล้วก็ค่อยติดฟิล์มกระจกอีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่างที่2นะครับผม ปากกา ก็อย่างที่ ฟังกันมานะครับ ก็คืออย่าง S23 S24 ปากกาเขาจะมี บลูทูธนะครับ แต่ว่าสำหรับ S25 Ultra ก็คือเขาตัด บลูทูธออกไปนะครับผม ในส่วนของ ตรงปุ่มตรงนี้ครับ เขาก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นแบบว่ายางลบนะครับ เวลานั้นให้กดค้างไว้อย่างนี้ แล้วก็เราจะเป็นในส่วนของยางลบ จะไม่สามารถใช้บลูทูธได้ แต่ว่าถ้ามีก็จะดีกว่านะครับสำหรับเรื่องต่อมาข้อพิจารณาต่อมานะครับผมแบตเตอรี่ยังอยู่ที่ 5,000 วัตต์ เหมือนเดิมครับเหมือนอย่างที่ S24 Ultra อย่างเงี้ยก็ยังให้ 5,000 วัตต์อยู่ ซึ่งถ้าเทียบกับค่ายมือถือค่ายอื่นอย่างเงี้ยเขา ได้แบตขนาด 5,800 6,000 เลยนะครับ โดยที่เครื่องไม่ได้ใหญ่เยอะไปกว่านี้ครับ ซึ่งถ้าแบตขนาดนั้นก็จะทำให้แบบเราใช้ได้นานขึ้นประมาณนี้ โดยที่ แบตขนาด 5,000 วัตต์ แต่ชาร์จ ยังอยู่ที่ 45 วัตต์เหมือนเดิม โดยส่วนตัวนะครับมองว่ายังช้า 45 วัตต์เนี่ยยังช้าอยู่นะครับผม อย่าง ที่อื่นอาจจะเป็น 67 วัตต์ 80 วัตต์ 90 วัตต์ 100 วัตต์ อะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งถ้าในกรณีที่แบบเรารีบ นะครับ เพื่อที่จะแบบไปทำงานแล้วลืมชาร์จไปอย่างเงี้ยครับ เราเสียบชาร์จ สัก 10-15 นาทีอย่างเงี้ย อยากให้ได้อย่างน้อยสัก 30-40% อย่างเงี้ย ถ้าเพิ่มระดับการชาร์จขึ้นไปนะครับ เป็นแบบ 80 วัตต์ 90 วัตต์ก็จะดีขึ้นนะครับผม ต่อมาหัวชาร์จไม่มี อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม ต้องซื้อเพิ่มนี่ก็ต้องซื้อ ตรงอะแดปเตอร์มันนะครับ ต้องเป็น 45 วัตต์เท่านั้น โดยที่ 45 วัตต์ จะไม่มีหัวชาร์จอย่างเดียว ซึ่งจะมีสายชาร์จ ข้างในด้วยนะครับผม ตัวนี้ 1,290 นะครับ ถือว่า ราคาสูงอยู่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายขนาด 1.8 เมตร ซึ่งเข้าใจอยู่ว่านโยบายรักโลกเหรอ รักโลกเหมือน Apple หรือเปล่า โดยส่วนตัว น่าจะใช้ไม่ได้นะแบบเนี้ย รักโลก แต่ว่าเราก็ต้องซื้อหัวชาร์จ เพื่อที่จะมาชาร์จเหมือนเดิม 1,290 กับมือถือราคา 40,000 จริงๆ น่าจะแถมมาให้ด้วย น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมต่อไปเรื่องของกล้องหน้าขนาด 12 ล้าน f 1.7 อยากให้กล้องความละเอียดเยอะกว่านี้ อย่างน้อยๆ 16 ล้านก็ได้ 20 ล้านก็ได้ หรือ 32 ล้าน มันจะทำให้แบบมีความละเอียดเยอะขึ้นก็จริงๆ 12 ล้านก็มีความละเอียดระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้อัพเป็น 16 ก็ได้ หรือว่า 20 ล้านก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือราคาผมใช้ค่ายอื่นมาไงครับผม ก็แอบตกใจกับราคาอยู่ ราคา 46,900 อันนี้ซื้อในช่วงโปรโมชั่นเอาความจุเฉยๆนะครับผม แต่ถ้าซื้อทั่วไป 46,900 นี่คือราคา 12,256 ถ้าเราจะซื้อ 12,512 ก็คือซื้อในราคา 52,900 ซึ่งแบบเพิ่มขึ้นมา 6,000 อยากให้ราคามันลดลงมาหน่อย อย่างมือถือเรือธงของค่ายอื่นอย่างเงี้ยครับผม ก็อยู่ในช่วงแบบประมาณ 39,000 38,000 39,000 42,000เนี่ยครับผมไม่ถึงกับ 46,000 ส่วนตัวคิดว่ายังแพงอยู่ ก็เป็นข้อพิจารณาที่ผม ได้รวบรวมได้ใช้งานกันมาในระยะเวลา1เดือนนี้นะครับผมเราก็จะมาสรุปเลยนะครับผมสำหรับจุดเด่นและข้อพิจารณาอีกทีหนึ่งอย่างแรกก็คือหน้าจอใหญ่ 2 มีปากกา S Pen นะครับผมเขียนได้ดี AI ประมวลผล AI ลบรูปภาพ AI สเก็ตนะครับผมก็คือเขียน แล้วก็มี Google Gemini นะครับผมแล้วก็กล้องมีเยอะ แล้วก็สายชาร์จเป็น Type C to Type C ส่วนเรื่องของข้อพิจารณาก็จะมีเรื่องของปากกาไม่มีบลูทูธตัดบลูทูธออกไปแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ที่ยังน้อยอยู่ 5,000 อยากให้เพิ่มเป็น 6,000 นะครับ ชาร์จ 45 วัตต์ อยากให้เพิ่มเป็น 67 80 90 100เรื่องของหัวชาร์จเขาไม่น่าจะทำอะไรต่อแล้ว ก็คือน่าจะต้องซื้อแยกนับจากนี้ต่อไป ส่วนราคาก็คงได้ประมาณนี้นะครับผม กับเรื่องของกล้องหน้าก็ถ้าดีกว่านี้ก็อาจจะ 16 ล้าน หรือว่า 20 ล้านเลยก็สำหรับใครที่สนใจในรุ่นของ S25 Ultra นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ช็อปทุกสาขานะครับผม แล้วก็ทางออนไลน์ Shopee Lazada นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ ช่วงนี้อาจจะมีโปรอยู่ ลองไปดูนะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ